สวัสดีครับ ผมไอซ์จากร้าน Hashtag Automotive ครับผม วันนี้นะครับผมมาจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งไฟเพดาน แอล อี ดี ประดิษฐ์ตรงรุ่นนะครับสำหรับโตโยต้าหลาย ๆ รุ่นเลยนะฮะที่มีช่องไฟเพดานนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ สามารถติดตั้งตัวไฟเพดานนะครับ ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับผม สำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ วิธีการติดตั้งใน Toyota New Fortuner นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ มีเพียงตัวนี้เท่านั้นครับ ไขควงปากแบนนะฮะสำหรับไขแว่นตานะครับ หรือว่าถ้าที่บ้านท่านนะฮะมีตัวที่ตัดเล็บนะครับ ปลายแหลมที่ตัดเล็บสามารถใช้แทนไขควงตัวนี้ได้นะครับผม ครับ จะสังเกตว่าที่ตัวฝาครอบไฟเพดานจะมีสองจุดนะฮะให้เราสามารถสอดตัวไขควงหรือว่าสิ่งปลายแหลมเข้าไปเพื่องัดตัวฝาตัวนี้ออกมาได้นะครับ นี่นะฮะสองจุดนี้นะฮะผมจะใช้ตัวปลาย ของไขควงตัวนี้ใส่เข้าไปครับ แล้วค่อยเขี่ยวมาฮะนี่ฮะออกแล้วฝั่งหนึ่ง อีกข้างหนึ่งฮะ เนี่ยออกแล้วฮะ เมื่อถอดฝาครอบออกนะครับ จะเจอขั้วไฟตัวนี้นะฮะ ก็เราสามารถถอดดึงออกตรงๆได้เลยนะครับ นี่นะฮะ จากนั้นนะครับให้เราเอาไฟตัวใหม่ตัวใหม่นะฮะ บีบสปริงอย่างนี้นะฮะ นี่นะบีบสปริงเข้าไปนะครับ นี่นะฮะใส่เข้าไปปุ๊บ นะครับมันจะล็อกพอดีเลยเห็นไหมฮะ จากนั้นให้เราลอง test นะครับว่าลองปัดปัดสวิตช์เปิดดูนะฮะ โอเคถ้าไฟไม่ติดอย่างนี้แสดงว่าเราใส่ผิดขั้ว นะครับ จากนั้นเราใส่ผิดขั้วคือไงให้เราถอดออก ถอดขั้วออกนะฮะ จากนั้นพลิกด้านนะฮะ แล้วลองใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งฮะ นี่นะครับลองใส่แล้วลองกดเปิดสวิตช์ดูฮะ โอเค ติดแล้วฮะ อย่างนี้แสดงว่าใช้ได้ถูกขั้วแล้วครับผมจากนั้นนะครับด้านหลังตัวไฟ แอล อี ดี จะมีเทป สาม เอ็ม อยู่นะฮะให้เราทำการลอกออกนะครับผม จากนั้นนะครับค่อยๆเล็งแปะลงไปในแผงไฟแผงช่องไฟของตัวรถนะฮะนี่นะฮะ นี่ครับระวังสายไฟด้วยนะฮะ เนี่ยครับ ค่อยๆกดตามมุมนะฮะอย่าอย่าพยายามกดที่ตัวตัวหลอด แอล อี ดี นะครับกดตามขอบเอานะฮะ เอาพอแน่นพอนะครับไม่ต้องเป็นต้องแน่นแน่นเยอะนะฮะ เนี่ยครับเป็นอันอยู่นะครับเท่านี้ฮะ หลังจากเราทำการยึดตัว แอล อี ดี เท่ากับตัวแผงไฟของตัวรถนะให้เราลองเปิดเทสอีกสักรอบนึงครับเผื่อว่าบางทีขั้วมันหลุดนะฮะ อ่ะโอเคอย่างนี้แปลว่าใช้ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการใส่ฝาครอบกลับเข้าไปที่เดิมนะฮะ ให้เราเริ่มจากใส่มุมนี้ก่อนนะครับ มุมด้านล่างนะฮะ นี่นะครับ ใส่มุมด้านล่างก่อน นะฮะ จากนั้นนะครับ ดันด้านบนขึ้นฮะสองล็อกปึ๊กหนึ่ง สองเสร็จสิ้นครับเรียบร้อย สำหรับรถลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ไฟเพดานนะฮะเป็นลักษณะกรอบแบบนี้นะครับ สามารถติดตั้ง ไฟเพดาน LED ตรงรุ่นโตโยต้าของเราได้เลยนะฮะ ตัวนี้ทางร้าน confirm เลยว่าสว่างกว่าหลอดเดิมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหลอด LED ผลิตอย่างคุณภาพนะฮะ เป็นสินค้านำเข้าผลิตตรงรุ่นสำหรับโตโยต้าโดยเฉพาะครับผม สังเกตว่าไฟบริเวณหน้ารถที่มากับตัวรถจากโรงงานเนี่ยจะเขาจะเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ แต่ไฟเดิมของตัวนี้จะเป็นสีส้มนะฮะ ซึ่งให้ความสว่างได้ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ทางร้านแนะนำว่านี่เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ควรมีติดรถไว้นะครับ ยังไงฝากติดตามสินค้าดีๆจากทางร้าน Hashtag Automotive ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยครับ